สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสวดมนต์เจริญจิตภาวนานะคะเป็นกิจกรรมของชาวความเป็นกิจกรรมความเพียรนะคะสำหรับชาวยอดเศรษฐีค่ะวันนี้ก็เป็นวันพระรหัสที่สินะคะธันวาคมพุทธศัก,กราช2567ค่ะวันนี้เป็นวันที่21นะคะนัมเบอร์2 0ค่ะข้าพเจ้าจออนางคณิฐาชิมพาลี ขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าทรงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัคะระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทสวดที่หนึ่งนะคะบทสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจักรวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตา สัตธรรมมังมุนิลาชาัสะสุนันตุชักขโมคะทังชักเคกาเมจารูปเปคิริศิละขะอาฆิริสิขะลัตะเตจันทลริเควิมานีทีเปลัตเถจะคาเมตะลุวะนาคาหะเนเคหะวัตถุมเหตเคเตภูมาจยันตุเทวาชละทะลาวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติดสันตาสันติเกยัง โมนีวะละวะจนางสา um, ทวเมสุนันตุธรรมสาวนากาโลอัยมมพันตาธรรมสาวนากาโลอัยมมพันตาธรรมสาวนากาโลอัยมมพันตาบทส่วนที่สองนะคะบทส่วนนมัสการพระพุทธเจ้านโมตัตสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัตสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่สบทสวดไตสรณคมพุทธังสารนังคจชามิธัมมังสารนังคจชามิสังฆังสารนังคจชามิทุติยมปีพุทธังสารนังคจชามิทุติยมปีธัมมังสารนังคจชามิทุติยมปีสังฆังสารนังคจชามิ ตติยมปิพุทธังสารนังคาฉามิตติยมปิธรรม,มังสารนังคาฉามิตติยมปิสังฆังสารนังคาฉามิบทสวดที่สี่นะคะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตทิเมสารนางอัญังพุทธโทมีสารนางวลงังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสติมีหูตุสัพพทา นัตทิมีสารนังอันยังธรรมูมีสารนังวลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโซทิมีโหตุสัพพานัตทิมีสารนังอันยังสังคโฆมีสารนังวลังเอเตนะสัจจะววัชเชนะโซทิเมหโหตุสัพพา